มาเล่าสิ อ่ะวิดีโอเนี่ยกินไป กินบาลานซ์ ดับเบิลโอไป หนึ่งแก้วไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอาการเป็นไง
อุ้ยมันเบาตัวเนี่ย
มันเบาตัว
เออไอเราก็คิดว่าจะเป็นข้ามวันถึงจะโอเคอันนี้มันโอเคอยู่นะเนี่ย
ไปดิ อันนี้กินไปแค่ชั่วโมงหนึ่งเบาตัว อาการเป็นยังไงบ้างพี่ก่อนหน้านี้
เออ ไหลมันในนี่ไงมัน
ฮะ
มันอะไร เขาเรียกอะไรอะตรงเนี้ย
อ่านี่ไง
เส้นมันจมไง
เพิ่งชงให้พี่ถากินไปนั่นแหละ
เออ
เส้นจม
เส้นมันจมมัน
ขายดีมากเลยส้มตำเนี่ย พอกินไปหนึ่งชั่วโมงเป็นไง
ขายดีจนเส้นจมอ่ะ
เบาดีแท้
แล้วมัน มันตึงขึ้นสำแอะไรนะตึงขึ้นมาเนี่ยแต่เราต้องขยี้ตรงเนี้ยแทนเนี่ย
อืม อืม
ขยี้ตลอดเวลาเนี่ย อันนี้มันเราไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่ามันเบาเนี่ย
กิน กินไปแค่ชั่วโมงนึงเนี่ย ผสมกันไหน เบิงเบิง
อืม
เบิงที่ผสมกันยังไง
เออก็เนี่ย
โอ
ไอ้เราก็ไม่รู้หรอกเราก็ไม่เชื่อใครง่ายๆหรอกเนาะ
แค่นี้ พี่ถาพี่ถาไม่เชื่อใครง่ายแต่กินไปแล้ว
เนี่ย
เป็นไง กินไปหนึ่งชั่วโมงมันเบา
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้ละได้ยกลังแน่ละ
เบา ได้ โอ้ยถ้ามันโอเคไม่ต้องห่วงเรายกลัง
เอาหนูยังยังยังสงสัยอีกเหรอกินไปชั่วโมงหนึ่งเบานี่โอ
เออนี่มันว่าคิด้ไปเองหรือเปล่าว่าทำไมมันเบาๆวะเนี่ย
อืม
เออ
ต้องถามพี่ณรงค์ด้วย <laughs>
<laughs> เออมันเบาจริง